สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่ง อยากวิ่งคลิกนะครับ BMW G ยี่สิบ นะฮะชุดท่อสูตร Euro Art Exhaust แล้วก็คันนี้มาจูน อี ซี ยู นะฮะ เป็นตัวดีเซลนะครับ เพิ่มแรงม้า เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปกันว่า คันนี้จูนแล้วม้าจะเพิ่มเท่าไหร่ torque จะเพิ่มเท่าไหร่ อย่าลืมนะฮะ ดีเซลวิ่งด้วย torque เรามาดูกันว่า torque เดิมโรงงาน ม้าเดิมโรงงาน เป็นยังไง คันนี้มีอัปเกรดท่อมาแล้ว ไปชมกัน จูนเสร็จแล้วนะครับ คันนี้นะครับ แรงม้าเดิมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ ส่วน torque จะอยู่ที่ สี่ร้อยสอง ส่วนแรงม้าหลังจากจูนนะครับ นี่นะฮะ แรงม้าจะอยู่ที่ สองร้อยสิบหก แรงม้านะฮะ ส่วน torque เนี่ยขึ้นใน แปดสิบ กว่าตัวนะฮะ ซึ่งขับเนี่ยต่างแน่นอนดีเซลนะฮะ หัวใจของมันคือวิ่งด้วยแรงบิดนะฮะ หรือเรียกว่า torque นี่เองนะครับ ดูนี่นะฮะ กราฟจะต่างเลยนะฮะ torque จะขึ้นนะฮะผิดกันเยอะมากนะครับ ระหว่างม้าเดิม torque เดิมต่างกันนะครับ สนใจนะครับเพื่อนที่ใช้ BMW ทุกรุ่นนะครับ จะมาจัดชุดท่อสูตร Euro Art และทำการจูนที่เรานะฮะ ทางเรายินดีให้บริการรับจบนะครับ สนใจมาร้านอาร์ทท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกได้เลยครับ ขอบคุณครับ ขึ้นเร็วกว่าเดิมเยอะมากเลยนะฮะ ตามนี้นะครับ ก็สนใจนะครับ BMW G ยี่สิบ นะฮะ จะมาจูน อี ซี ยู กับจัดท่อซิ่ง ก็มาที่ อาร์ท ท่อซิ่ง อยากวิ่งคลิกได้เลยนะครับ Euro Art Exhaust สุดรับหญิงดังหล่อทั้งท่อทั้งจูนนะครับผม ขอบคุณครับ